สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนค่ะ วันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะครูก็จะมีบทเรียนในวันนี้นะคะเรื่องของคำอุทานค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะได้เรียนก็คือเรื่องของคำอุทานค่ะเป็นชนิดของคำชนิดที่เจ็ดแล้วนะคะที่เราได้เรียนกันมาไปดูกันเลยค่ะ โธ่ ฝันสลาย ชัยโย คุณพ่อหยุดงานลาพักผ่อน เฮ้อ หน้าร้อนเที่ยวที่ไหนจึงเย็นเล่า เอ ทะเลเขื่อนน้ำตกหรือภูเขา อ้าว น้องเอ๋ยรบเร้าต้องสิงคโปร์ เที่ยวเมืองไทยเศรษฐกิจไทยได้คึกคัก แหม ชอบนักไปเมืองนอกคิดว่าโก้ เอ๊ะ ช่างคิดฝันไกลเสียใหญ่โต ต้องร้องโถแล้วใครเล่าเฝ้าบ้านเอ๋ย จากการสังเกตพบว่า คำอุทานมีชนิดต่อไปนี้ค่ะ ชัยโยแสดงความดีใจ เฮ้อแสดงความเบื่อหน่ายท้อใจไม่ถูกใจ เอ แสดงความลังเลใจไม่แน่ใจ อ้าวแสดงความผิดคาดไม่ตรงกับสิ่งที่คิดไว้ แหมแสดงความไม่พอใจประชด เอ๊ะแสดงความสงสัยเฉลียวใจ โถแสดงความเสียดายผิดหวังสงสาร คำอุทานนะคะก็คือคำที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แตกต่างจากเสียงธรรมดาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด คำอุทานมักจะอยู่หน้าประโยคค่ะเขียนโดยใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับ นะคะหรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะคะ แล้วคำอุทานมีกี่ชนิดกันนะ ชนิดที่หนึ่งนะคะแสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว แน่ นี่แน่ เฮ้ เช่น เฮ้ วินมานั่งอยู่นี่เอง แสดงความตกใจ ว้าย โอ้ย ตายจริง ช่วยด้วย คุณพระช่วย นะคะเช่น ว้ายคนตกน้ำ แสดงความเสียดายผิดหวังสงสาร โถ โถ อนิจจัง พุทโธ โถเอ๋ย เช่น โถ น่าสงสารนกเปียกฝน แสดงความไม่พอใจโกรธเคือง เม อุเม ฮึ่ม ชิชะ ดูดู เช่น ฮึ่ม ใครมาหยิบรองเท้าของฉันไป แสดงความประหลาดใจ ฮะ ฮ่า เอ๊ะ โอ้โห เช่น โอ้โห เสื้อขาวสะอาดจัง ผ่านไปห้าชนิดแล้วนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ชนิดที่หกนะคะ แสดงความเข้าใจหรือรับรู้ค่ะ อืม อ๋อ เช่น อ๋อ เข้าใจแล้ว แสดงความเจ็บปวด โอ้ย โอ้ย เช่น โอ้ย เจ็บจังเลย แสดงความโล่งใจ เฮ้อ เช่น เฮ้อ สอบเสร็จแล้ว แสดงความดีใจ ชัยโย เฮ้ เช่น ชัยโย เราชนะแล้ว แสดงความท้อใจเบื่อหน่าย เฮ้อ เช่น เฮ้อ รถติดอีกแล้ว ตอนนี้มีอยู่สิบชนิดนะคะ คำอุทานที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้มีทั้งหมดสิบชนิดค่ะ นักเรียนไปทบทวนดูนะคะว่าแต่ละชนิด ให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนจำว่าคำอุทานก็คือคำที่บอกความรู้สึกนะคะ คำที่แสดงความรู้สึกของเรานะคะ คำอุทานจะต้องอยู่หน้าประโยคเสมอนะคะ นักเรียนไปทบทวนทั้งสิบชนิดนี้นะคะ แล้วไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า กันเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจอยก็ขอจบการสอนด้วยคำอุทานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำอุทานนะคะ ครูหวังว่าวันนี้นักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้กันอย่างล้นหลามเลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ